สวัสดีค่ะ ออมสินมาอีกแล้วจ้า คลิปนี้นะคะ พาชมคันนี้เลยค่ะ Accord Hybrid นะคะ ในงานนะคะ Motor Expo สองพันยี่สิบ นะคะ วันนี้คนคึกคักมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ นะออมสินมาถ่ายในวันที่ สิบ นะคะ วันที่ สิบ ธันวาคมนะจ๊ะ พามาชมรถนะคะสำหรับค่ายรถยนต์ของ Honda เราเองนะคะ คันนี้จะเป็น Accord Hybrid นะจ๊ะ เดี๋ยวชมพร้อมกันเลยค่ะว่าคันนี้มีข้อโดดเด่นมีมิติในการใช้งานยังไงบ้างนะ เผื่อว่าท่านไหนกำลังเปรียบเทียบการตัดสินใจอยู่นะ ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะคะ ดูคลิปนี้เป็นไอเดียได้เลยจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆ โปรโมชั่นโดนใจที่ออมสินจะจัดมาให้นะคะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Accord Hybrid Tech นะคะ สีขาวแพลตินัมนะคะ สวยงามคันนี้เลยจ้ะ รายละเอียดสเปคเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ก็คือเน้นเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่ประหยัดพลังงานอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวผมพาไปดู Eco Sticker ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับรถคันใหญ่ๆคันนี้นะคะ คันที่นั่งแล้วสบายมากๆ ข้างในเงียบมากๆนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ถือว่าพรีเมียมมากๆ คุณขับรถคันนี้ แต่คุณก็ได้ความหรูหราและได้ความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับไฮบริดนะ คันนี้นะคะ ดูสเปคโดยรวมนิดนึงนะคะ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะสินขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงความสวยงามนะคะ คันนี้อ่าให้ดูมุมด้านหน้าก่อนเลย ข้างหน้าสวยไหมเอ่ย ข้างหน้าสวยมากเลยนะ คันนี้นะคะก็คือไฟหน้านะ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะคะ โครเมียม เงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะ ตอนนี้มีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดมุมไหนมืดไปขออภัยด้วยนะคะ พอดีแสงจะค่อนข้างสะท้อนเยอะพอสมควรเนาะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น Gloss Black นะคะ แล้วก็มีในส่วนของการเล่นโครเมียมด้านล่างด้วย มีการยกรูปสเกิร์ตมาอยู่แล้วนะคะ รถสไตล์นี้ไม่แนะนำต้องไปแต่งอะไรเยอะนะคะ สไตล์ผู้บริหารเดิมๆสวยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึง อันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะจ๊ะ โฟกัสให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับในเรื่องของโลโก้ Honda นะ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของเรดาร์นะคะ มีในส่วนของกล้องและเรดาร์ ด้านบนก็จะมีตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย นะคะ อันนี้เป็นในส่วนที่
ความปลอดภัยของ
ซ่อนอยู่ตรงโลโก้ Honda นะ อ่า สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูลายล้อแม็กนิดนึงนะคะ สำหรับแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะจ๊ะ อ่า สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สำหรับล้อแม็กนะ โอเค แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยงาม คำว่า ไฮบริด นะ อ่า สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง จะบอกว่าสีขาวแพลทินัมสวยมากๆนะ ยิ่งโดนความวาวของแสงนะ เห็นความสะท้อนของมุกเขาไหมคะ แพลทินัมเนี่ยมันจะสวยแบบนี้ บางท่านบอกว่าทำไมต้องเพิ่มเงินด้วยนะคะ เพราะว่ามีมุกนะ สวยงามมากนะคะ สำหรับสีขาวแพลทินัม อย่างเงี้ย โอ้โห วาวสวยมากนะคะ ถ้าเกิดเป็นไฮบริดเนี่ย สีขาวแพลทินัมสวยมากจริงๆ แต่จะบอกว่าดำมุกก็สวยนะ เพราะว่าจะมีความวาวเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ส่วนมือจับนะคะ เราจะไม่เห็นมีปุ่มๆตุ่มๆอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นการสัมผัสจากตรงนี้นะคะ ในการล็อกรถ แค่สัมผัสตรงนี้ปุ๊บ รถก็จะล็อกเลยนะคะ หรือว่ามือคล้องอันนี้ standard อยู่แล้วนะคะ ก็จะเปิดรถได้เนาะ เวลาล็อกเราแค่สัมผัสตรงนี้พอนะคะ โอเค อันนี้สำหรับพื้นฐานภายนอกเนาะ เดี๋ยวดูในเรื่องของข้อมูลราคานิดนึงค่ะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ โอเค หรือถ้าเกิดท่านไหนชอบสีดำมุกก็บวกเพิ่ม แปดพัน บาทจากราคาที่แจ้งไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวดูเพิ่มเติมด้านหลังนิดนึง โอเคนะ อันนี้ด้านหลัง นี่ค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะ อ่า จุของได้โอเคอยู่นะ แล้วสามารถพับเบาะได้ด้วย ดึงตรงนี้นะคะ ดึงตรงนี้นะ แล้วคุณลูกค้าสามารถพับเบาะแถวที่สองได้ด้วย ความเก๋อยู่ที่ตรงนี้ อ่า นี่ค่ะ พับเบาะแล้วจะได้มิติแบบนี้เลยนะคะ ก็คือโล่งๆแบบนี้ คุณสามารถไปโฮมโปรได้ อ่า แล้วก็ซื้อของที่มีขนาดที่มีพื้นที่ยาวๆ แล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นพื้นที่ความอเนกประสงค์เนาะ สำหรับรถผู้บริหารแบบนี้นะจ๊ะ มีอันนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับรถภายนอกสีขาวมุกนะคะ สีเงินลูน่า ข้างในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดชอบสีน้ำตาลแดงนะคะ จะมีสีน้ำตาลแดงซึ่งฮอตฮิตมากๆ แต่ว่าวันนี้ในงานไม่มีเข้ามาโชว์นะคะ สีน้ำตาลแดงเนี่ยจะมีเฉพาะในสีรถภายนอกที่เป็นสีดำ แล้วก็สีเทา ข้างในจะเป็นสีน้ำตาลแดง แต่ถ้าเกิดข้างนอกสีขาวข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ถึงอยู่ด้านในรถแล้วนะ เรื่องความกว้างความใหญ่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์กันเนาะ เพราะว่า Accord เนี่ยกว้างแล้วก็ใหญ่อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้จะมีในส่วนของ นี่นะคะ ม่านข้างด้วยนะ แบบนี้นะคะ เวลาคุณลูกค้าใช้งานก็แค่ดึงขึ้นมาแบบนี้ คลิปวันนี้หลักๆจะดูมิติการใช้งานโดยรวมเป็นหลักนะคะ อาจจะไม่ได้โฟกัสทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นพาชมรถในงานนะคะ อ่า นี้จะเป็นช่วงขา ให้ชมในทุกรุ่นเลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าที่มีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบ โล เล็กกว่า เก้าสิบ นี่สบายมาก แต่ถ้าเกิดใหญ่กว่า เก้าสิบ ก็ยังนั่งได้ เห็นไหมคะ ประมาณนี้น้ำสินยังนั่งสบายๆอยู่นะคะ เป็นรถผู้บริหารที่นั่งสบายมากๆนะ เบาะนั่งจะบอกว่านิ่มมากๆนี่ให้ดูก่อน ให้ดูตัวเนื้อเบาะนิ่มมากค่ะ ต้องให้เกียรติเขานะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ เห็นไหมคะ เบาะนิ่มมากๆนะคะ คือจริงๆแล้วซื้อรถสไตล์ญี่ปุ่นดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ค่าบำรุงรักษาคุณถือว่าคุณ save cost ไปได้เลยค่ะ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วยิ่งเป็น Accord Hybrid นะ โอ้โห จะบอกว่าสิ่งที่ทาง Honda นะคะ ให้เป็นในส่วนของแพ็กเกจการดูแลรักษาเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสินจะมีไว้ด้านล่างของคลิปด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็ดูด้านล่างได้เลยนะคะ ว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะที่เป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Accord Hybrid นะ อันนี้ที่เท้าแขนนะคะ อ่า ลงมาแบบนี้กุญแจแล้วก็เปิดตรงนี้ค่ะ
สามารถเปิดข้างหลังนะ
ทะลุไปด้านหลังเพื่อไปหยิบร่มหยิบอะไรได้นะคะ เวลาที่ฝนตกๆอะค่ะ ก็สามารถเปิดจากด้านหลังตรงนี้ได้ แต่ว่าอันนี้เขาล็อกไว้ คือถ้าเกิดคุณลูกค้าเอารถไปล้างก็สามารถล็อกก็เขาก็จะเปิดด้านหลังไปหยิบของข้างหลังคุณลูกค้าไม่ได้เนาะ
การปิดนะตามร้านนะคะแล้วก็
ส่วนที่เท้าแขนตรงนี้ เปิดดูนิดนึง ก็จะมีที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา โอเค ที่นั่งไม่ต้องพูดถึงนะ สบายมากนะคะ หมอนพิงศีรษะก็ขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือเนาะ เนี่ยค่ะ อยู่ด้านหลัง คันนี้ที่พาชมอยู่เป็น Accord Hybrid Tech นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ พื้นที่เหนือศีรษะนะคะ ตัวเพดานเองนะคะ ก็จะเป็นสีออก จะบอกว่าเป็นสีครีมเทาอะค่ะ จะไม่ได้ครีมเหลือง แต่ก็ไม่ได้เทาจืดๆมากนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ แบบคล้ายคลึงกับในคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะมีซันรูฟอยู่ แต่ว่าซันรูฟจะมีแค่เฉพาะคู่หน้านะคะ จะไม่ได้เป็น panoramic บางรุ่นจะมี panoramic ด้วย แต่ Accord อันนี้ยังเป็นซันรูฟแบบนี้อยู่นะคะ โอเค แล้วก็มีแอร์ตอนหลังด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีที่ ยู เอส บี ด้านหลังนะคะ ยู เอส บี port อยู่ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็มีคู่หลังนี้นะคะ
ช่วงเข่าสบายมากๆค่ะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำสบายเลย เนี่ยค่ะ เวลาวางมือระวางอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมคะ แขนเต็มแขนเลย นั่งสบายมากๆ ด้านข้างตรงนี้เป็นลายไม้ อ่าแต่เป็นลายไม้แบบที่ดูเก๋ๆนะไม่ได้ดูมีอายุนะคะ อ่าแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ แบบนี้เลย อ่าอันนี้นะคะสำหรับ Accord Hybrid Tech นะคะสเปคตามนี้เลยจ้า โอเคเดี๋ยวมีพาชมรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะดังนั้นจะใช้เวลาไม่เยอะเนาะก็จะให้ดูในส่วนของการนั่งจริงนะคะแล้วก็ดูรายละเอียดสเปคพื้นฐานนะคะส่วนละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าตกหล่นยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่านี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายหลาย คันอยู่นะคะดังนั้นก็ จะอาจจะไม่ได้โฟกัสในทุกจุดนะคะแต่ว่าจะให้ดูในเรื่องของเวลาที่ใช้งานจริงลองนั่งให้ชมนะคะแล้วก็เป็นสเปคในเบื้องต้นในส่วนของราคาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะก็สามารถดูจากคลิปตาม อี พี ต่างๆของสินได้เลยนะคะชมได้เลย อ่าสวยงามแบบนี้เลยค่ะบางท่านบอกว่าไม่ชอบมุมกว้างอ่ะสินขออนุญาตเป็นมุมแคบให้นิดนึงนะคะแต่มุมแคบเนี่ย พื้นที่ต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะโอเคยังไงถ้าเกิดตกหล่นยังไงต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่าหลักๆถึงถ่ายทำคนเดียวนะคะ อาจจะต้องหลากหลายเรื่องข้อมูลนิดนึง แต่จะบอกรุ่นนี้คุณลูกค้าก็สนใจเยอะนะเป็นไฮบริดที่ราคายังเบาๆอยู่นะคะราคาไม่หนักมากแล้วจะบอกออปชั่นการดูแลจาก Honda เนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับไฮบริดรุ่นนี้ Hybrid Tech เนาะไฮบริดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือไฮบริดธรรมดากับ Hybrid Tech นะคะก็หลักๆข้อความแตกต่างที่ชัดๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูลพื้นฐานอย่างเช่นสลูฟเนาะ สลูฟด้านบนเห็นไหมคะ อ่าสลูฟแล้วก็ในส่วนของตัวช่วยจอดอะค่ะอันนั้นก็ในรุ่นของไฮบริดธรรมดาจะไม่พานั่งด้านหน้านิดนึงนะคะว่าเบาะนั่งด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ โอเค สำหรับรุ่นนี้เนาะต้องให้เรื่องเทคโนโลยีนิดนึงนะคะ
อันนี้เป็น
ดีไซน์นะคะ อันนี้จะเป็นดีไซน์ของตัวเบาะนะคะฝั่งคนขับและคนนั่งด้านข้างจะเป็นดีไซน์เดียวกันนะคะ แล้วก็เบาะนั่งจะเป็นไฟฟ้านะคะแบบแปดทิศทางนะแล้วก็มีปุ่มด้านหลังด้วยนะคะสำหรับนวดตุ๊บๆนิดนึงนะคะสำหรับเบาะนั่งฝั่งคนขับนะจ๊ะ นั่งสบายมากๆเนี่ยค่ะ อันนี้ตัวหัวหมอนนะคะก็จะนิ่มแบบนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนังเจาะรู แบบสปอร์ตแบบนี้ นะคะ โอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูด้านในนิดนึงนะคะว่านั่งข้างในแล้วมีอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเคอันนี้สำหรับ รายละเอียดด้านหน้าฟังก์ชันความล้ำสมัยเยอะมากนะคะ ในส่วนของ control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยเนาะในส่วนของปุ่มบลูทูธต่างๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของ ระบบ Sensing นะคะ Adaptive Cruise Control เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการรักษาเลนเนาะแล้วก็การควบคุมรถอะไรต่างๆ คือเทคโนโลยีคันนี้ คุณซื้อคันนี้ไปคือ full option เลย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทั้งระบบของ Hybrid ก็ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เนี่ย คุ้มค่าแน่นอนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะจ๊ะ เครื่องเสียงก็ขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็รายละเอียดของการตกแต่งนะคะ เป็นแบบลายไม้แบบนี้เลยจ้า สวยงามอยู่นะ เพราะว่าเป็นลายคือรถสไตล์ Accord อะต้องนิดนึงเนาะต้องให้เขานะคะ เพราะเขาต้องมีลายไม้แต่เป็นลายไม้แบบ ผู้ดีผู้ดีค่ะ <laughs> จะบอกยังไงดีนิยามยังไงดี ก็คือดูมีรสนิยมนะคะ ที่ดูสวยนะคะ ดูดูเขาเรียกว่าดูมีตังค์ <laughs> โอเค ก็คือดูรสนิยมโอเคเนาะสำหรับลายไม้ลายนี้นะคะ ก็คือสวยงามเนาะเหมาะกับสไตล์รถนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของด้วยนะ อ่า มีที่เก็บของ หรือถ้าเกิดว่าสามารถวางโทรศัพท์เข้าไปเป็น wireless charger ได้ด้วยนะคะ วางโทรศัพท์ตรงนี้นะ เพื่อเป็นการชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องพอร์ตตรงนี้นะคะสำหรับถ้าเกิดเราจะชาร์จผ่านตัวพอร์ตนี้ก็ได้นะคะ เพื่อจะฟังเพลงอะไรต่างๆก็ได้ แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีช่องสำรองไฟอยู่ด้านในด้วยนะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Accord Hybrid Tech นะคะ นี่ดูที่วางแก้วน้ำดูมิลเลนเนียมมากเลยนะคะ ดูหรูหรามากใหญ่มากนะคะอ่าแล้วก็จะเป็นระบบต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวระบบของเขาเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มประหยัดนะคะ Econ Mode นะคะ ปุ่ม Sport นะคะ ในเรื่องของการได้อัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของ อี วี ก็คือเน้นในเรื่องของการ save นะคะ ก็คือถ้าเกิดใช้ อี วี Mode เนี่ย ก็จะใช้ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เป็นหลักเลยนะคะ ก็คือตัวแบตเตอรี่เป็นตัวให้กำลังในการขับเคลื่อนนะคะ แล้วอื่นๆก็จะเป็นทั่วไปเนาะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะเทคโนโลยี Honda จัดเต็มนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนที่เท้าแขนใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากนะคะ เท้าแขนได้เลยนะคะ แบบว่านั่งสองคนสบายๆเลยแขนไม่เบียดกันด้วยเนาะ <laughs> อ่า อันนี้เป็นที่เก็บของนะคะ ก็กว้างใหญ่นะคะไพศาลมากนะด้านในนะคะ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี port อยู่ด้านในอีกนะคะสำหรับถ้าเกิดเราจะชาร์จแบตหรือว่าจะเสียบจากตรงนี้เพื่อดึงเพลงมาฟังก็ได้นะ จากตรงนี้นะคะ โอเค คันนี้คือ Accord Hybrid Tech นะคะ พื้นที่เหนือศีรษะ ก็จะมีสลูฟเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค สวยงามเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารนะ แล้วก็ต้องการแบบประหยัดพลังงานนะคะ ใช้ safe safe ระยะยาวนะ แบตเตอรี่รับประกันให้ สิบ ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางนะ คันนี้เลยค่ะ Accord Hybrid นะคะ ถ้าเกิดว่าเอาแบบว่า top top มีทุกอย่างสลงสลูปมาตัวช่วยจอดรถมาทุกอย่างนะคะ ก็ Hybrid Tech คันนี้เลยค่ะ ถือว่าหรูหรามาค่ะมากเลยนะคะ เหมาะกับท่านมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็นิดนึงนะคะสำหรับ Accord นะคะ ก็จะมี Memory Seat นะคะ อยู่ด้านนี้อยู่แล้วนะ อันนี้จะเป็น Standard ของ Accord ทุกรุ่นนะคะ อ่า ให้ดูแผงประตูนิดนึง ความสวยงามของเขานะคะ อ่า แบบนี้เลย ท่านไหนที่กำลังสนใจรถผู้บริหารนะคะ ถึงฝาก Accord Hybrid Tech คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องการโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าต้องการให้ถึงทำเสนอราคาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักสอบถามสินมาได้เลยนะสำหรับ Accord Hybrid Tech คันนี้นะคะ มีสีขาวมุก สีดำมุก สีเงินลูน่า แล้วก็สีเทา Model Steel นะคะ สวยทุกสีขึ้นอยู่กับสไตล์นะคะ ว่าต้องการรถสไตล์ไหนนะคะ โอเค ก็ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้กันนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้สินนิดนึงนะคะ หรือว่า กดแชร์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ เอาไปแชร์ได้เลยนะคะสินยินดีขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจโปรโมชั่นก็อย่าลืมนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับ Accord Hybrid Tech นะคะ ก็หลักๆนะอย่าพลาดนะคะสำหรับ
มีโปรโมชั่น
Accord Hybrid นะ โอเคได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ มาถึง อี พี นี้นะคะ ก็ Accord Hybrid Tech แล้วนะ ยังไง เดี๋ยวมีให้ชมใน อี พี ถัดไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ รถ ในบูธเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวพาชมแทบทุกคันเลย เดี๋ยวโฟกัสให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับ บูธ Honda ใน Motor Expo สองพันยี่สิบ ค่ะ ยังไงขอบคุณและสวัสดีค่ะ ติดตามชม อี พี ถัดไปได้เลยนะจ๊ะ
คิดถึงวันห้าคิดถึง Aomsin ด้วยนะคะ